สวัสดีคะ่ะทุกคนเซรีนาเองนะคะวันนี้เซรีนาจะมาแสดงวิธีการทำยังไงให้โดนไล่ออกภายในสานาทีค่ะอย่างแรกเลยนะคะจะเข้าไปปั่นป่วนในคอมมูนิตี้พิมพ์ภาษางงๆให้ทุกคนงงเล่นนะคะหลังจากนั้นก็แปะภาพนะคะแบบส่งเพศว่าออกไปแล้วจากนั้นก็กดอัลไลค์เพจนะคะแล้วก็จะทำการแบแชร์ไปที่หน้าเพจด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วนะเพจทิ้เซลีานาเนี่ยทำการทารุณกรรมสัตว์ค่ะ ค่ะว่าน,นี่นหะคือการจวบจ้ามซาดิน่ารับไม่ได้แต่งแรงค่ะต่อไปนะคะต้องไปที่ท,ที่ค่ะฟันปวดในช่องฉันเนี่ยค่ะเมื่อวานมีของแปลกๆส่งมาด้วยจะน่ะาก็รับไม่ได้เช่นกันค่ะเอาไปซักขัดกรองแบบไม่กรองห่ังจากนั้นฉันจอบอกว่านี่แหละคือการจวบจ้ามฉันยังไงล่ะรีพอร์ตเป็นสารรับไม่ได้รีพอร์ตแลังจากนั้น แล้วฉันก็จะทำการกดรีพอร์ตแนวเขียวด้วยฮ่านี่คือการโจมจับฉัยังไงล่ะจะนจะกดอันไลนจะกดอันไลพวกเธอทุกคนพวกเธอทุกคนจะต้องมีอันไลจากฉันหนึ่งอันเลยนะฮ่าฉันจะทำการรีพอร์ตตัวเองด้วยฉันจะการรีพอร์ตตัวเองด้วยรีพอร์ตนี่คือการโจมจับฉันรับไม่ได้ไม่ถูกต้องค่ะไม่ถูกต้องอะทำไมรีพอร์ตไม่ได้เอาใหม่เปลี่ยนข้อเนี่ยนะไม่ถูกต้องจริงๆนะคะมันคือการโจมจับไหน้าเอาเปลี่ยนข้อเปลี่ยนข้อก็ได้เอาอันนี้นี่อัันนนนนีี้้้้้้อออ่าเเเฮยยยมมุิรรวววแลจะะทไไก็ดสพช อีกเลยนะคะรีพอร์ตไว้บวลาซีอยู่และเราซีอยู่เราบายบายน่ะในเมื่อรวยแล้วจะทำอะไรก็ได้งน้นฉันจะ,จะไปเปิดไลฟล์ละฮาฮะฮะฮะสวัสด,ดีเจ้าพวกบ่อกุ้งทั้งหลายวันนี้สีนา่าจะมาอวดรวยละโอ้โหไมไ่อยากจะคุยอยากจะหาว่าหมออันน่ะวันนี้ในที่สุดสี เมืองคาาราของเซรีน่าเต็มไปด้วยเพชรพลอยเพชรเนียนจินดาเซรีน่ามีตังหอขนาดสามารถซื้อชแน,นลไอชาได้ด้วยใช่แล้วเซรีน่าจะตกเป็นอันดับหนึ่งของวงการวีทูเตอร์ในฐานะของวีทูเตอร์ที่รวยที่สุดสุดท้ายแล้วไอชาก็ทำได้แค่การที่ถูกเซรีน่าซื้อเท่านั้นแหละอ่ะเอี๋ยวหนึ่งนะทุกคนมีคนโทรมาไหนดูสิอุทุกคน,คน,เ,าาหกคนเหมือนไอชาลูกคงจะโทรมาล่ะฮะแต่ กว่าหาเดือนและถึงเวลาที่ฉันกับนายจะต้องแยกทางกันแล้วล่ะลาก่อนราชลูกคุกฉันอะฉันอะไม่ต้องการนายอีกแล้วเพราะฉันรวยยังไงล่ะไอ้เกลักสมเพชอ้าวสมเพชโอเคไลฟ์เสร็จแล้วก็ต้องส่งสเตตให้ไอ้เจ้าสีน้ำแปะแปเก็บส่งแป๊บอ้าวไอ้เงียหนูเอาสเตตไลฟ์มาส่งแล้วนะคะทำไรลงไปนี่ไงสเตตไลฟ์ที่ไอ้เงียต้อง